สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Apex Legends Season 12 กัน ซึ่งคลิปนี้จะไม่มีการรีวิวเจาะลึกโดยตรง แต่รีวิวตามสไตล์ผม สกิลไม่รู้ชื่ออะไรบ้าง แต่เอาภาพที่เห็นแล้วกัน เป็นยังไง ไปดูกัน let's go มาถึงโดย Legend ตัวแรกที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ Legend ที่มาใหม่ คือเจ้า Mad Maggie สกิล Tactical ของเธอนั้นคือการปล่อยสว่านเจาะเข้าไปเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ damage มันจะทำลายเจาะทะลุสิ่งกีดขวางทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกำแพงเกาะ หรืออะไรก็ตาม มาถึงสกิล passive ของเธอ สกิล passive ของเธอนั้นเมื่อคุณใช้ปืนลูกซอง คุณจะได้รับความเร็วเหมือนขณะที่คุณวิ่งปกติ ซึ่งผมถือว่า มัน สนุกด้วย Legend ตัวนี้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา นอกจากนี้ ulti ของเธอคือการปล่อยลูกบอล ซึ่งคุณจะเห็นไอ้เจ้าวงกลมสีฟ้าๆที่วางอยู่ตรงพื้น ไหลตามลูกบอลออกมา เมื่อคุณเหยียบเข้าไป คุณจะได้รับความเร็วเหมือนกับการที่คุณกด stim ของ Octane ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าการเข้า fight เนี่ย แหลมเป็ดเลยแหละ มาถึง Legend ตัวที่ 2 นั่นก็คือ Caustic Caustic นั้นได้ถูก nerf โดยการที่ถังแก๊สของเขานั้น สามารถทำลายได้แล้ว โอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรดีใจเลย ยิงทำลายได้สิแม่งแต่ก่อนนะ ต้องหลบๆซ่อนๆกับไอ้เจ้าถังบ้าถังบอนี่ สุดยอดดูตัวต่อไปกัน มาถึง Legend ที่ 3 นั่นคือ Crypto Crypto นั้นได้ถูก buff โดยการให้สกิล Tactical ของเขานั้นมีประโยชน์มากขึ้น นั่นก็คือการปล่อยโดรนโดยที่เราไม่ต้องนั่งยองๆ แล้วก็ขับโดรนเพื่อไปสอดส่องศัตรูก็เปลี่ยนเป็นการปาโดรนได้ และก็ยังสามารถ นั่งยองๆเหมือนเดิมได้ ถ้าต้องการไปให้ไกลขึ้น โดยระยะผมก็ถือว่าโอเคนะ ซึ่ง ดีเลยแหละ มาถึงส่วนเรื่องที่ 2 นั่นก็คือปืน ปืนนั้นได้มีการนำเอา hop up ใหม่มา ชื่อ อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้แล้วกัน เอาง่ายๆความสามารถของ hop up นี้คือการสไลด์ และทำให้การ reload ของเรานั้นเร็วขึ้นนะเหมือนในคลิปที่ดู เห็นไหม choke up ของเรามันจะเร็วขึ้นอย่างทันตาเห็น แล้วนอกจากนี้ก็คือการสไลด์แล้วมันจะ reload กระสุนให้เองอัตโนมัติ ปืนที่ใช้ได้ก็คือ Peacekeeper แล้วก็ Triple Take มาถึงปืนต่อไปกัน มาถึงส่วนปืนโวลที่นำเข้า Care Package ก็ไม่มีอะไรมากเลย damage ที่ยิงจากหัวนั้นคือ 26 แล้วก็ damage ที่ยิงตัวคือ 17 ซึ่งก็ กระสุนที่เพิ่มขึ้นมาผมว่าก็โอเคนะ 28 นัด ซึ่งถือว่า ก็โอเคกว่า Alternator ดูจาก ความแรงแล้ว ส่วน Alternator ก็กลับมาอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ Hammer Point กลับมาแล้วครับทุกคน แล้วบอกเลยว่า โคตรโกง Hammer Point นั้นได้เพิ่มปืนอีกปืนหนึ่งที่ใส่ได้ ซึ่งก็คือ RE 45 ซึ่งก็สำหรับผมถือว่าโอเคนะ ให้ปืนมันมีประโยชน์ขึ้นมา พอสมควรเลยแหละ โอเคมาถึง hop up อันที่ 2 นั่นก็คือเจ้า Shattercap Shattercap นั้นได้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยโดยการที่เมื่อคุณใส่ hop up นี้จากแต่ก่อนที่คุณจะต้องกดสลับเพื่อให้มันเป็นลูกซองใช่ไหม ไม่ต้องแล้วก็คือคุณใส่ปุ๊บ มันเปลี่ยนให้เลย และเล็งก็ยังเป็นเหมือนเดิมด้วย ซึ่งก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ต้องมากดเมื่อยมือด้วย หมดแล้วใช่ไหมสำหรับไอ้เจ้า hop up อันนี้ อ๋อมีอีกอย่าง damage ลดลงด้วยอย่างละหนึ่งเนี่ยหมดแล้วล่ะ เอ้ยลืมลืมลืมทุกคน มีพันบูทอีกอันหนึ่งนะ dev แก้แล้วแม่งใช้ไม่ได้แล้วโคตรเซ็งเลย ไปดูของ map ต่อดีกว่าไป map มีอะไรบ้าง ไป let's go มาถึงส่วนของ map นะครับ map ได้มีการเพิ่มเติมอัปเดตโดยการนำเจ้า Sabotage Olympus มาลงเพื่อมีสิ่งกีดขวางมากขึ้นจากแต่ก่อนที่เป็นพื้นที่โล่งๆ ซึ่งผมถือว่าเล่นได้สนุกขึ้นนะ หลังจากที่ลองไปเล่นแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละเจ้าส่วนตรงเนี้ย ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตซีซั่น12 สไตล์ของผมเอง ซึ่งผมหวังว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนได้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ในไลฟ์ทุกช่องทางเลย YouTube ก็ได้ Facebook ก็มี Twitch ก็ดีสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน